วันนี้วันเกิดนาง วันเกิดพ่อรู้ไหม พี่ฮานังกังนำ
เราจะให้โอกาสเธอ <laughs> ก็อ่ะรีวิวก็มันจะเป็นแผ่นเหนียวเหนียวอ่ะ
สวัสดีทุกคน คือวันนี้เป็นวันเกิดของสามี อาจจะมี activity อะไรบ้างอะไรบ้าง ก็ช่วงนี้จะผันแนวมาแนว vlog หน่อยนะ <laughs> อายวะวันนี้วันเกิดนาง ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ให้นางเลย ทำแต่งานแล้วก็ไปเรียนตลอด เดี๋ยวจะพานางไปทำบุญแล้วก็ไปหาอะไรกินกันเล็กน้อยเนี่ยค่ะ วันเกิดพ่อรู้ไหม พี่ฮานังกังนำ รู้ไหม ไม่รู้แน่นอน แล้ว อื้อหือ ใครทำผมแม่เละเทะยุยี่ขนาดนั้นวะ น่าตีจริงๆ
สรุปแล้วคือนางแอบหนีไปใส่บาตรคนเดียวไปแล้วนะคะ ก็ไปไม่ทันนาง <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวสวดมนต์ไหว้พระแผ่บุญให้นางกันแล้วกัน
สวดมนต์กับแม่ไหม ไปไหม ไม่เอาอ่ะ ไม่เอาอ่ะน้ำจะนอนแล้ว
สวดมนต์เสร็จแล้วเดี๋ยวพานางไปกินข้าว แต่งหน้าแป๊บเนี่ย พอแต่งงานกันมานานๆแล้วมันก็จะแบบไม่ค่อยมีอะไรพิเศษแล้วล่ะ มากสุดก็ไปกินข้าวกันเนี่ย รีบนางหิวละ ก็เดี๋ยวลงแป้งเลย ไม่แต่งอะไรมากใช้เป็นของ ประกอบร่างก่อน แบบนึง <laughs> รุดออกมาทั้งยวงเลย ใจหายแวบ แล้วก็ไม่มีของขวัญให้นางใช่ไหม เดี๋ยวเราก็ไม่เซอร์ไพรส์หรอก <laughs> พานางไปเลือกเลยอยากได้อะไรก็เอาอะไรอย่างงี้ ซึ่งถ้าให้เดานะ นางก็จะบอกไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นว่าทุกๆปีอ่ะ คือฉันก็ต้องแบบซื้อมาให้นาง แต่ปีนี้ไม่ได้ซื้อไงเอาละพอหน้าสว่างไว้แจมปะแจมใช้เป็นตัวนี้ละกัน ของยิปแซง สีเบอร์หก เบอร์หก ลายด่างสักนิดหนึ่งตัวเดิม Novel เจ็ดสิบกว่าบาท ใช้ดีดี ตบด้วยแม็กอีกหน่อย Light Skated ทำให้หน้าแบบดูพุ่งดูวาวออกมาแบบโอ้ยสวย ตานิดนึง ตานิดนึง ใช้เป็นสีทองประมาณนี้ของ นาส ง่ายๆง่ายๆ ผู้ชายรอ เดี๋ยวลมเสียต้องรีบหน่อย เอาก็ปัดมาสคาร่าเลย ดัดขนตาก่อน อุ้ยเนี่ยผมยาวแล้วว่าเดี๋ยวต้องไปตัดละ วันนี้ก็จะไปกันแบบบ้านๆ จริง คู่อีฉันเนี่ยก็คือเป็นอย่างเงี้ย ไม่ค่อยจะได้แบบว่ามี ใส่สูทใส่ราตรีไปกินดินเนอร์อะไรอย่างเงี้ยไม่มีหรอก ไทยบ้านมาก เกตแบบ ดีๆแบบส่วนใหญ่ก็พากันไปกินส้มตำอะไรอย่างนี้ ยำเยิมส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียวอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้ก็คือดีหน่อยจะไปกินอะไรยังไม่รู้ดูก่อนจะพาไปกินที่นางชอบกินก็คือโออิชิชอบมากมีอยู่แบบช่วงหนึ่งเว้ยคือแบบไปมันทุกอาทิตย์แล้วก็ไปมันอยู่แค่โออิชิคือมึงจะไม่กินอย่างอื่นเลยเหรอวะ นางบอกชอบมันกินได้หลายอย่างดีนางชอบกินปลาแซลมอนมันก็จะมีแบบซาชิมิซูชิอะไรอย่างเงี้ยเยอะใช่ไหมล่ะตักกินเท่าไหร่ก็ได้นางก็จัดไปเลยจ้ะกินคนเดียวเป็นกะละมังแทบจะหมดทะเลแล้วแซลมอน ตะวันขึ้นแล้วต่อไปทาปากทาปาก เราจะให้โอกาสเธอ <laughs> เคที่ ก็อ่ะรีวิวนะจ๊ะตัวเด่นตัวดังใน TikTok โอ้ยในเฟซเองก็ตามเถอะของกระแตอาสยามจ้าสีที่เราอยากได้คือหมดแล้วก็ได้สีนี้มาซึ่งเป็นสีเบอร์ศูนย์หนึ่งอ่ะเฮ้ยมันก็โอเคนะคือแบบ เขาเลือกใช้เฉดสีที่มัน คนไทยใช้บ่อยๆอ่ะมันจะเป็นแบบพวกนูดอมส้มอมชมพูอะไรอย่างเงี้ยทามาแล้วสวยมาก โอ้ยผมฉันก็ไปกันแบบฟูๆแบบนี้นั่นแหละทาเลยแล้วกัน เขาบอกติดทนใช่ไหมอ่า ทาแล้วไปกินเลย คือเนื้อตอนทา แรกๆอ่ะมันจะแบบเออเป็นน้ำดีเว้ย แล้วทีเนี้ยมันก็จะแบบ พอจะเติมสีอ่ะ มันเติมแบบ ไม่เรียบเนียนสวยเหมือนตอนแรกที่ปาดไปแล้วนะเนี่ยยังแบบตรงขอบขอบเนี้ย มันเป็นขอบชัดเจนใช่ป่ะเราจะทาแบบฟุ้งๆอ่ะไม่ได้เลยเว้ยคือมันมันจะเหมือนกาวที่แบบว่าแห้งติดลงไปเลยอ่ะ เนี่ย มันจะเหนียวอ่ะมันจะดูดปากอ่ะ ปล่อยให้เขาแห้งแป๊บหนึ่ง แล้วก็คือ เพื่อความ อ่ะเดี๋ยวจะลองลงซ้ำให้ดู พอลองทำรอบสองอ่ะมันจะเป็นกระปึกอ่ะมันจะเป็น แผ่นเหนียวเหนียวอ่ะแบบเนี่ยมันจะไม่สบายปากเลยอ่ะแต่ถามว่ามันติดทนไหมมันติดทนมากเว้ย อ่ะดูกระดาษทิชชู่นะ โอ้ย อันนี้เขายังไม่แห้งมันก็เลยติดออกมา แต่อันที่แห้งแล้วอ่ะเนี่ยเห็นไหมมันจะ เห็นไหมมันเหนียว มันติดกระดาษทิชชู่ แต่คือไม่มีสีติดกระดาษทิชชู่นะแต่ว่า อ่ะดูใหม่อีกที อ่ะ มันเห็นไหมกระดาษทิชชู่มันจะติดอ่ะ เนี่ยมัน มันไม่สบายปากอะแล้วดูดิมันก็จะเป็นแบบ ไม่สม่ำเสมออะมันถึงต้องมากับไอ้ตัวกลอสฝั่งเนี้ย เนี่ย ซึ่งพอทากลอสเสร็จแล้วอะปากอะมันจะสวยขึ้นมาเว้ย แต่ความไม่สบายปากเนี้ย ไม่ได้ จริง จริงๆ มันไม่ติดแมสจริง ทาให้เรียบอะยาก จะลงซ้ำสองอะก็จะเป็นการแบบหนาเกินไป แค่สองรอบนะ แล้วเนี้ยพอลงสองรอบเสร็จปุ๊บหนาเกินไปแค่เม้มปากอะคือสีมันก็จะติดกันเป็นก้อนๆๆๆอะมันก็จะไม่ได้คุมทั้งปาก มันจะมีบางจุดที่แบบหลุดติดฝั่งใดฝั่งหนึ่งไปอะคือมัน แต่สีอะสวย เนี่ยพอลงกลอสแล้วสวย แต่ถ้ามาดูใกล้ๆ ก็จะเห็นว่าบางจุดอะสีมันไม่ได้ติดอยู่ที่ปาก มันเกือบดีแล้วค่ะ ปรับปรุงสูตรอีกนิดได้เลย โอเค เดี๋ยวไปพาคุณผู้ชายไปกินอะไรก่อนแล้วนางทำเป็นเปิดประตงประตูใส่แล้วนางรอนานไม่ได้ เป็นบ้าอะไรอะรอผู้หญิงแต่งตัวหน่อยก็ไม่ได้อีบ้า อ่า วันนี้คุณจะกินอะไรดีคะ เจ้าของวันเกิด อายกล้อง อายกล้อง เดี๋ยวไปเดินดู จริงๆด้วยนางเลือกอันนี้ อร่อยปะ <laughs> สุขสันต์วันเกิด <laughs> ทำเป็นนี่ นี่ ทำเป็นข้าวหน้าปลาแซลมอน กินแซลมอนได้จุกๆ อ่า วางทับกันไป โอ้ย ปกติสั่งข้างนอกก็คือ เนาะ อย่างน้อยๆก็ สองร้อย อ่า นี่ก็ราดโชยุลงไป โอ้ย พร้อมเสิร์ฟค่ะ ดูดิสิ โห หลุดไปค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ ซึ่งกินข้าวมันก็ต้องหลุดเป็นปกติอะเนาะ ไม่หลุดสิผิดปกติ อันเนี้ยถือว่าโอเคแล้วดีแล้วนะคะ ถ้ากินข้าวเราไม่หลุดเนี่ยก็คือฉีทาบ้าน
เห็นมาก็ไม่ได้ไปอีก
อืม ไม่เอาของขวัญจริงเหรอ
ฮะ
ไม่เอาของขวัญจริงเหรอ เอ้ย
ใช่แล้วเนี่ย
<laughs> อ๋อ ได้นาฬิกาแล้ว อ่ะโอเค ปิดคลิปจบแต่เพียงเท่านี้จ้า ฉลองวันเกิดให้นางก็ มีเท่านี้จ้า <laughs> กลับบ้านละ บ๊ายบาย